วันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของการอัปเดตอาวุธใน patch ใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมจะพาไปดูปืนที่อยู่คู่กับ freefire มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกเลยก็คือเจ้า เอ็ม โฟร์ นะครับ ใน patch นี้ เอ็ม โฟร์ ถูก buff ความเสียหายบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ buff ความเสียหายต่อ ice wall อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เรียกได้ว่า buff หนักเลยนะฮะ คือปกติปืนเนี้ยมันเป็นปืนที่สมดุลมากๆอยู่แล้ว มีจุดอ่อนก็คือมันยิงเบา แต่ว่าพอเพิ่ม buff แบบนี้เข้ามาเนี่ยผมบอกเลย ต่อไปนี้มันจะกลายเป็นปืนที่ไม่มีจุดอ่อนแล้ว และก็โหดขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาไป test นะครับว่า เอ็ม โฟร์ patch ใหม่เนี่ยมันจะยิงแรงขนาดไหน ผมจะใส่เป็น combo มาโลนะฮะ ยิงไกลแรงขึ้น โมโคยิงแล้วติด mark ซึ่งพอศัตรูติด mark เนี่ยก็จะโดนมาโลยิงซ้ำแรงขึ้นนะครับ และไคลอสจอเกาะ ส่วนลูน่าเพิ่มลั่นฮะ คู่หูก็ใส่เป็นโปลิงตัว rare ที่สุดพอสอนี้นะครับ เอาไว้ป้องกันไคลอสฝั่งตรงข้ามทำลายเกาะของเรานั่นเอง
Okay.
ส่วน skin เราจะใช้เป็นเลเวลเจ็ดมังกรไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะบวก damage สอง ลั่นหนึ่ง และลบ reload หนึ่ง ซึ่งก็ไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่ มี ability พิเศษที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall ด้วยนะครับ เพราะว่าปืน patch นี้มันยิง ice wall แรงขึ้นใช่ไหมเราได้ buff จากปืนมังกรที่ยิง ice wall แรงขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น ice wall ระเบิดแน่นอน เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ เอ็ม โฟร์ patch ใหม่ปรับมารอบนี้จะใช้งานได้ดีขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
Don't blink. The show's about to begin.
คือปืน เอ็ม โฟร์ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปืนที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆนะฮะ ถ้าเพิ่งจะเริ่มเล่นเกมนี้แล้วโดดลงไปเนี่ยไม่รู้จะเล่นปืนไหนก็แนะนำหยิบ เอ็ม โฟร์ มาก่อน ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่ามันเป็นปืนที่คุมง่ายนะครับ ปืนมันนิ่ง แล้วยิงไกลเนี่ย damage ก็ไม่ตกลงเยอะ แต่ข้อเสียก็คือมันยิงเบาเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้น buff patch นี้ผมมองว่ามันเข้ามาแก้จุดอ่อนของ เอ็ม โฟร์ ตรงๆเลยนะครับ มาวันนี้ลงกันที่โซนเกาะสวาทหาดตะวันแผนที่ใหม่นะครับ มีคนลงกับผมประมาณสองคน
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว เฮ้ย ใจเย็นๆ น้องเขาตั้งชื่อใจเย็นๆ แต่โทษทีพี่ใจร้อน ลงมาเจอกันขนาดนี้ใครล่ะจะใจเย็นไหวใช่ไหม เราก็ต้องใส่สุดอยู่แล้ว ใส่ให้สุดแล้วก็ไปหยุดที่หน้าล็อบบี้ แต่เมื่อกี้มีอีกคนนะ ผมเห็นประมาณสองอ่ะ บางทีตอนโดดลงมาเราเห็นน้อย แต่พอรู้ตัวอีกทีอ่ะชอบโผล่มาเยอะ ฟาร์มก่อนละกัน เอา เอ็ม หกสิบ มานี่เลย เดี๋ยวพี่ใช้เอง จริงๆเราต้องเล่น เอ็ม โฟร์ นะ แต่ว่ายังไม่กล้าวิ่งออกไปฟาร์ม ผมระแวงไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ ล้มหนึ่ง สองคนเห็นปะ รวมไอ้คนเมื่อกี้ที่ยิงไปตอนแรกก็เป็นสาม ไปก่อนหนึ่ง เหลือตัวในบ้าน แม่มุมนี้เคลียร์ยาก และเขาก็ไม่ออกมาไงประเด็น พี่ไม่ออกก็ไม่เป็นไร พี่ไม่ออกผมไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปหาปืน เอ็ม โฟร์ ใช้กันก่อนนะครับ ใน patch นี้ก็หวังว่าน่าจะหาไม่ยากนะ ไม่แน่ใจตู้เจมีขายหรือเปล่า แต่ปกติผมก็เห็นมัน drop ทั่วไปนะฮะ เป็นปืนที่เราน่าจะเจอทุกเกม ยกเว้นเกมที่เราจะเล่น กินเค้กก่อน งอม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  เว้ย นี่ไงว้าวเลยได้ เอ็ม โฟร์ เวล สอง มา เฮ้ย มีคนเปิดผมเว้ย อ๋อ อยู่ใต้ต้นมะม่วง รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ส่งลงไปคุยกับรากมะม่วงไอ้น้อง เขาไปแคมป์อะไรตรงนั้นก่อน วงจะบีบนั่นน่ะ พี่ชาย พี่ชายอยู่จุดอันตรายมากเลย แล้วก็ไม่วิ่งเข้ามาด้วยนะ แต่เลือกจะยิง โหดจัดไอ้คนนี้ ถ้าเป็นผม ผมจะวิ่งเข้ามาเงียบๆ ไม่เปิดจุดนะ ดุด้วย ดุด้วย อันนี้ยังไม่แรงมากนะ ดอกยี่สิบแปด เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว กี่คนเนี่ย สี่สิบสี่ ใช่ไหม เมื่อกี้ damage ขึ้น สี่สิบสี่ เลยนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ไกลมากนะครับ คือ combo เราเนี่ยมันต้องเน้นไกลๆ มาโล่เนี่ยยิ่งไกลยิ่งแรงนะฮะ แล้วก็ เอ็ม โฟร์ เรายังไม่อัพสาม เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอ late game ทีเดียว ตอนนี้แรงสุดก็คือ สี่สิบสี่ นะครับ นี่เดี๋ยวเราอัพปืนขึ้นเวลสามก่อนเลยอย่างแรก แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ของแต่งทองกัน เพื่อความแรงแบบฝุดๆไปเลย ในเดือนนี้ยังมีผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามถึง ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆด้วยนะครับ เจ๊เจ๊ซื้อของแต่งทองหน่อยครับ มีกี่ชิ้น เหมาหมดตู้ เรามาดูกันว่าตอนนี้ปืนแต่งอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่า muzzle นี่ยังสองอยู่นะ ยังไม่สาม เดี๋ยวขอฟาร์มอีกแป๊บหนึ่ง ด้ามจับทอง แม็กทอง พานท้ายทอง scope สี่ เท่านี้ก็เต็มพิกัดแล้วนะฮะ สำหรับ เอ็ม โฟร์ มังกรไฟของเรา เขาเรียกอะไร มังกรไฟหรือมังกรแดง ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ วันละ เจ็ดแปด เมือง เมื่อก่อนวิ่งวันละเมืองสองเมือง แต่เดี๋ยวนี้ต้องวิ่งวันละ เจ็ดแปด เมืองกว่าจะได้ยิงคน เรามาอยู่กันที่ เฮ้ย โซนอะไรเนี่ย มีคนยิงกันด้วยข้างใน ชุมทางเข้า โซนชุมทางเข้าเว้ย ชื่อไทยไทย มีลูกศรขึ้น มีคนลงตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ หัวระเบิด <laughs>
Dominating.
รถอะไรเนี่ยเท่จัง รถโรงเรียนเหรอ อย่างเฟี้ยว เฮ้ย นี่ มีปากมัสเซิลสามพอดี กำลังขาด โอเค เท่ากับว่าตอนนี้ปืนเราแต่งครบทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าความแรงสูงสุดเนี่ย ดอกเท่าไหร่ พี่วิ่งหาเหยื่อเลยน้องๆ เราต้องเน้นยิงไกลเท่านั้นนะครับ เพราะถ้ายิงใกล้เนี่ย จะใช้ประโยชน์จากคอมโบนี้ได้ไม่เต็มที่ ไปข้างหน้ามีเหยื่อพอดี ลูกศรขึ้น ปล่อยก่อนได้เปรียบ เม็ดละสามเอ็ด สามเจ็ด แสดงว่าคนนี้เกาะหนา ไคลอสเรายังไม่ติดไง ก็เลยยิงเกาะไม่เข้า
Okay.
Rampage.
สี่ห้า
ที่คลังแสง
แปลว่าคนนี้อาจจะไม่มีเกาะ ข้างหน้า ไปหนึ่ง เนี่ย ระยะเนี้ยได้อยู่ เฮ้ย ยิงเจ็บเกิน ไม่รู้กี่คนนะข้างล่าง เหมือนจะเยอะ เอ้า ล่วงเฉย เจาะเข้าไหมไอวอลไหนลอง โหแต่ว่า ปืนดีด กดนานปืนดีด เจาะไม่เข้าเว้ย ไขลอสพี่มาแล้วน้อง อ้าวหมวกปิว แต่ว่าไอวอลที่เจาะไม่ค่อยเข้าเลยนะ ยิงไม่ค่อยแตก นี่บัฟแล้วใช่ไหม เฮ้ย นักลัก นักลักมายังไงก่อน อย่าบอกนะว่าตี้เดียวกับข้างล่างอ้อมขึ้นมา แค่ล้มด้วยนะคนนี้ เพื่อนเขาน่าจะอยู่ตี้ข้างล่างนั่นแหละ เอาล่วง สามเจ็ด
Killing spree. Killing spree.
ขอโชว์เจาะหน่อยน้อง ตั้งมาไอวอลอะ ตั้งมาเจาะหมด โอ้โห โอ้โห กว่าจะแตก โอ้โห เออ กว่าจะตาย นี่บัฟแล้วใช่ไหม บัฟไอวอลกับบัฟความแรงแล้วใช่ไหม แต่เจาะไม่ค่อยจะเข้าเหมือนเดิม แล้วเมื่อกี้ใครเขา มาโดดลงตรงหน้า อย่าบอกนะว่าไอ้แก๊งเมื่อกี้ที่เพิ่งยิงไป กระสุนพี่จะหมดแล้วไอ้น้อง ตีเดียวก็รอสหมดตัว ขอเบิกกระสุนหน่อยเจ๊ รู้สึกยังแรงไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะฮะ คือต้องรอใครล้อติดอ่ะ
Okay.
สี่เก้า เฮ้ยตัวนี้แรงอยู่ ถ้าไม่ไกลมากนี่โอเค
Killing spree.
สามหก ไอวอลใช่ปะน้อง เจอกันหน่อย ระหว่างกระสุนกับไอวอล อะไรจะหมดก่อน เจาะเลย เจาะรัวๆ มาตั้งมา ให้มันรู้ซะบ้าง ปืนพี่บัฟมาน้อง แตก อุ๊ย แม่มีตัวแจม กำลังเจาะเพลินๆ ใครแจมเนาะ ทางขวาคนหนึ่ง หัวลั่น คนเยอะเกินแถบนี้ ผมรู้สึกว่าปืนมันไม่แรงอย่างที่คิดไว้นะครับ แรงสุดๆเท่าที่เห็นเมื่อกี้คือ สี่สิบเก้า แล้วระยะเนี่ยต้องอยู่ประมาณกลางๆนะ ถ้าอยู่ไกลมากความแรงมันลดลงไปอีก สู้กับใครอะน้อง ตรงนั้นมีคนเหรอ เนี่ยถ้าประมาณเนี้ยหวังผลได้นะฮะ มีดอกละเกือบเกือบห้าสิบ เอาจริงก็แรงกว่าเมื่อก่อนแหละ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับระยะที่เราเล่นด้วยนะ แต่ไอเรื่องการเจาะไอวอลเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work สี่สาม โอเค ก็พอเล่นได้อยู่นะ ไม่ได้ถึงกับแบบบัฟมาจนเวอร์นะครับ ดีขึ้นนิดนึง ไม่ได้โหดจนแบบติด top ปืนอันดับหนึ่งที่น่าใช้อะไรอย่างนี้ ผมว่าหลังจากที่ลองนะฮะ ถ้าเทียบกับ วี เอส เอส นะ วี เอส เอส ก็ยังน่าเล่นกว่านะครับ สำหรับใน patch นี้นะ ตอนแรกคิดว่า เอ็ม โฟร์ จะแรงกว่านี้ แต่พอลองเล่นดูแล้วรู้สึกว่าก็ยังกลางๆนะครับ ยังเป็นปืนที่เด่นเรื่องความสมดุล ยังแบบไม่ได้โหดเวอร์อะไรมากนะฮะ และที่สำคัญคือต้องพึ่งไคลอสด้วยนะ ถ้าไคลอสไม่ติดเนี่ย ช่วงนั้นคือยิงไม่ค่อยจะเข้าเลยนะครับ
Nope.
หกคนสุดท้ายฮะ ใครมาแอบหลังรถ นอน เอายิงกับใคร เดี๋ยวพี่ช่วยน้อง ช่วยซ้ำเนี่ยแหละไปหนึ่ง โอ้โห ไปสอง หมดดง กว่าจะเจาะได้ เฮ้ย เจอคนตั้งไอวอลรัวๆไปไม่เป็นเหมือนกันนะ เปลืองกระสุนมากนะครับ กว่าจะเจาะเข้าแต่ละอัน เอ้ย ปืนอะไรเนี่ย ทำไมปืนนายเจาะไอวอลไวจังเพื่อน เจาะใหญ่เลยเว้ย ปืนไลปืนไลปืนไลก่อน อู้แล้ววงไปทางนู้นด้วย งามไส้แล้วทีนี้ ออกมาดิ ทำเลเขาดีจัดเลย ต้องล่อซื้อ อืม หัวลั่นนะ แม่เมื่อกี้ถ้าโดนอีกแป๊ะ ขออีกแป๊ะได้ไหม อีกแป๊ะเดียวล่วงเลย ออกมาน้อง โอ้โห ผมเลยอย่างเกลียดไอวอล ยิงไม่ค่อยเข้าจริง ยิงไปลุ้นไปนะ ว่ากระสุนเราจะหมดก่อนหรือเปล่า และน้องเขาไม่ออกมาวัดด้วยไงประเด็น เฮ้ย อ๋อ รอเล่นทีเผลอเหรอ ตอนเราเล็งอยู่ไม่ออก ชอบออกตอนวิ่ง เฮ้ย แต่ว่าน้องเขาก็ต้องวิ่งเหมือนกัน ซื้อกระสุนแป๊บ เดี๋ยวเจอกันน้อง เจอกันตอนวิ่งนั่นแหละ วงบีบแล้วนะ เอาไงครับ เกือบตายนะน่ะ ถ้าไม่มีที่บังเมื่อกี้ตายนะ ผมเข้าก่อนละ เจอกันข้างใน เข้าก่อนฟาร์มก่อน โกยกระสุนมา แม่ไม่คิดว่าจะเป็นปืนที่ใช้กระสุนได้เปลืองขนาดนี้นะครับ ปืนมันเบาไง พอเจาะไอ้วอลรัวๆนี่บอกตรงๆ ไม่ไหว ยังไงน้อง กะจะไม่ออกมาเลยใช่ปะ โอ้ แล้วมุมนี้เราเล่นยากด้วยไง มุมมันแคบ มันเป็นมุมปืนชาร์จอ่ะ โอ้ แล้วน้องเขาไม่ลงมาเลยเว้ยเอายังไงครับ จะบวกหรือจะถอย เฮ้ย เขาก็หามุมเล่นอยู่นี่หว่า เล่นทีเผลอซะด้วย เฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบ เจ็บไปดิ ทรงนี้พันยาแน่นอน พี่ไม่ให้พันในน้อง ชุบมาดิ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
คาตู้ ไม่มีที่จะหนี แม่บันเทิงจริงคนนี้ยื้อแล้วยื้ออีก โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ เอ็ม โฟร์ บัฟใหม่ใน patch นี้นะฮะ แม่หลังจากได้ลองใช้รู้สึกว่าไม่ค่อยตรงกับที่หวังไว้นะครับ คือมันแรงขึ้นจริง แต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์นะฮะ เมื่อกี้ความแรงสูงสุดที่เราเห็นก็คือนัดละ สี่สิบเก้า แต่ว่าต้องระยะไม่ไกลมากนะครับ ถ้าเกิดไกลเนี่ยความแรงมันก็จะลดลงไปอีก ส่วนเรื่องการยิง ice wall นี่บอกเลยค่อนข้างผิดหวังนะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นเลยอะ่ะ มันยิงเจาะช้าเหมือนเดิม เจอคนตั้ง ice wall รัวๆเนี่ย เราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เผลอๆกระสุนหมดก่อนอีก ก็ใครที่ลองเล่นดูแล้วสำหรับ เอ็ม โฟร์ Patch นี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าดีขึ้นหรือแทบจะไม่รู้สึก เดี๋ยวตามเข้าไปอ่านนะครับ